นี่ก็จะลงไปลำห้วยแล้วครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งครับ เนี่ยครับ โอ้โหสุดยอดมาก สร้างบ้านในป่าลึกฤดูหนาวไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะทำที่นอนไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ขนาดพอเหมาะมากครับ เหมาะสำหรับการเดินป่าครับ ไม่หนักเกินไปแล้วมันสามารถทำได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะ ตัดไม้ ทำทุกอย่างครับได้หมดเลยครับมีดเล่มนี้ และเหล็กที่ตีมาก็มีความเหนียวมากเลยครับ มันไม่บิ่นง่ายๆครับ เหมาะกับการเดินป่ามากเลยครับ เราต้องมัดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเราไม่มัดเดี๋ยวมันอาจจะ เอ็นเอียงแล้วก็พังได้นะครับถ้ามัดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะแข็งแรงเลยครับ ผมจะใช้พวกเปลือกไม้ อันนี้มัดนะครับ เพราะพวกเปลือกไม้นี้มีความเหนียว เนี่ยครับแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับมันแข็งแรงมาก ต้องมัด2เส้นเลยนะครับเพื่อความแข็งแรง เฉพาะไม้บางชนิดนะครับเพราะบางชนิดมันก็ไม่ได้เหนียวนะครับบางชนิดก็ดึงก็ขาดแต่บางชนิดก็เหนียวมากครับนี่ครับ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขาดครับ โอเค เดี๋ยวจะลองขึ้นไปนั่งดูนะครับว่ามันแข็งแรงหรือเปล่า ไม่มีที่จับเลย มันยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เดี๋ยวหาไม้มาพาดน่าจะแข็งแรงกว่านี้ครับ จะต้องมัดไม้2อันนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ ว่ามันจะ โอเคหรือเปล่า โห มันค่อนข้างสูงนะครับ ผมต้องหาไม้พาดตรงนี้เป็นบันไดเดินขึ้นไปก่อนนะครับ ผมก็เจอไม้ล้มผุๆตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันน่าจะพอดี มันค่อนข้างลื่นนะครับ เราต้องทำ เป็น แบบนี้นะครับ มันถึงจะเหยียบไม่ลื่น เหมือนมันจะสไลด์ลงมานะครับ เดี๋ยวเราต้องปักหลัก ยันตรงนี้ไว้ครับ จะต้องหาท่อนไม้มาทุบนะครับมันถึงจะอยู่ โอเคคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ลองขึ้นไปนั่งดูครับ หุย ยกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรพอแข็งแรงอยู่ โดยตรงนี้ผมจะทำเป็นหลังคานะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเสาหลังคานะครับ โอ้ติดกิ่งไม้ไผ่ครับกิ่งไม้ไผ่เยอะเกินไป ต่อไปผมก็จะเอาฟางมาวางเป็นพื้นที่นอนนะครับ มันจะได้นุ่มนะครับ นอนจะได้ไม่ปวดหลังครับ ให้ความนุ่มแล้วก็ให้ความอบอุ่นด้วยนะครับ เวลากลางคืนครับ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขึ้นไปนอนดูนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงบ้าง มันแคบไปหน่อยแล้วก็มันก็สั้นไปหน่อยนะครับ ตอนแรกน่าจะคิดให้ดีๆ แล้วก็ทำให้มันยาวสักหน่อย แล้วก็กว้างกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งน่าจะนอนสบายกว่านี้ครับ แต่นี่ก็พอนอนได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆนะครับ อันนี้คือที่พักที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ นี่ก็จะเป็นสร้างบนต้นไผ่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ กอไผ่ ฝั่งนี้ก็เป็นป่าไผ่นะครับ ไผ่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นลำห้วยแล้วก็ภูเขานะครับ เดี๋ยวโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่ก็จะลงไปลำห้วยแล้วครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดมาก บรรยากาศดีมากครับ อยู่แล้วสูดอากาศได้เต็มปอดเลยครับ ไม่ต้องกลัว PM 2.5 ครับ เนี่ยครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งครับ ป่าต้นไม้เขียวขจี อยู่แล้วสบายใจสบายกายครับ สบายปอดสบายตัว ผมจะลองขึ้นไปบนที่พักของผมดูนะครับ เคนี้ตอนนี้ผมขึ้นมาบนที่พักของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนนะครับ เนี่ยครับมันแคบไปหน่อยนึงครับ พอดีตัวเองครับ นะครับ ตรงนี้ก็ติดกอไผ่ นี่ก็เป็นพื้นแล้วครับข้างล่างนี้ มีความสุขครับอยู่ในป่าแบบนี้ ไม่ต้องเครียดกับอะไรทั้งนั้น